สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับเก๋ครับ วันนี้ได้มีโอกาสพามาชมเจ้าตัว Everest Sport นะครับ รุ่นนี้นะครับพิเศษยังไงนะครับ ไม่เยอะไม่มากไม่มายครับ แต่มีมากมายในท้องถนนอ่าสุดยอดครับ ตัวนี้ครับเป็น Everest นะครับ Sport นะครับมาพร้อมกับแพ็กเกจนะครับผมเป็นแพ็กเกจ B นั่นเองครับ ก็คือเพิ่มความสมรรถนะในการขับขี่เข้าไปนะครับ มีฟังก์ชันเข้ามาครับ มี Adaptive Cruise Control มาให้นะครับผมสุดยอดของการขับรถในรุ่น Everest ก็ต้องเป็นเจ้าตัวนี้แล้วล่ะครับ มาพร้อมชุดแต่งครับของเขาเนี่ยครับราคาของเขาอยู่เริ่มเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับผมเพิ่มอีก สองหมื่น บาทเนี่ยครับได้อะไรมาบ้างนะครับ ได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ชุดแต่งแบบชุดแต่งตัดดำเงาของตัวสุดพิเศษของ Everest นั่นเองนะครับ มันจะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าอย่างนี้นะครับ ต้องสังเกตนะครับจะเป็น FORD ตัวเล็กๆนะครับ สีดำนะครับผมให้ความรู้สึก ดุขึ้นนะครับผมตัดกับสีขาวนี่ก็คือแบบดูเรียบหรูขึ้นไปนั่นเองนะครับ ด้านล่างของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นกระจังหน้า พร้อมกันชนตัวนี้นะครับ สีดำตัดขาวก็ยังดูเด่นขึ้นมานะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ เพิ่มความสว่างเข้าไปอีกนะครับ จะจอดในที่มืดตั้งแคมป์เนี่ยครับไว้ใจได้นะครับผม มาดูด้านข้างกันครับ ที่ว่าเพิ่ม สองหมื่น นะครับ จะมีกระจังหน้ามีซุ้มล้อแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อมาแบบนี้ครับหกนิ้วโตๆหล่อๆเท่ๆนะครับ ลูกค้าขอเป็นยางใหญ่แล้วก็แม็กล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าแม็กล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงครับ ใส่แล้วเป็นยังไงครับ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ยางรุ่นนี้นะครับ จะเป็นยางซูเม็กที่เป็นยาง all terrain ไว้ลุยตะกุยปีนป่ายได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ จะลุยน้ำก็ได้ ลุยคอนกรีตก็ดี จะดินแดง จะขึ้นเขาลงห้วยได้หมด ยางรุ่นนี้นะครับ ดีใส่หน้ากว้างนะครับ เพื่อให้มันรับกับซุ้มล้อแบบนี้นะครับ มันจะไม่ล้นออกมานะครับผม ยางตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ล้อแม็กก็สวยครับ แม็กตัวนี้ครับเป็นแม็กเอ็มพายนี่ตัวนี้เป็นแม็กรุ่นใหม่นะครับ เป็นสีดำตัดสีเงินสวยงามนะครับผมก็โดนใจลูกค้าเหมือนกันมาดูกันต่อครับ อีก สองหมื่น บาทได้อะไรบ้างครับ ได้ซุ้มล้อได้ตัวราวหลังคาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ อาร์ บี เป็นราวหลังคาที่รับน้ำหนักได้ทั้งแถบเลยนะครับผมความยาวอยู่เนี่ยครับประมาณ สอง เมตรได้ วางได้ทุกอย่างครับจะเป็นเรือเป็นกล่องวางของออกไปแคมปิ้งนะครับผมจะเป็นของหนักๆเลยครับร้อยกว่าโลก็สามารถวางได้นะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในรุ่นนี้แล้วก็มีชุดแต่งแบบนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังก็แต่งอะไรไม่มากครับ ก็จะมีชุดนี่แบบนี้เลยครับเขาเรียกว่าชุดครอบไฟท้ายนะครับผมชุดครอบไฟท้ายตัวสปอร์ตเนี่ยครับจะเป็นไฟท้ายแบบ signature นะครับจะเป็นอะคริลิกใสครอบตัวอักษรเอเวอเรสต์นะครับผมรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับฝาท้ายแบบเปิดแบบอัตโนมัตินี่กดปุ๊บเปิดขึ้นมาอย่างนี้เลยครับผมสะดวกสบายมากนะครับ ด้านในของเขาเนี่ยครับสามารถพับเรียบได้แบบนี้เลยนะครับนี่พับเรียบได้แบบสวยงามนะครับผมจะมีมีไฟส่องสว่างมาให้ ตัวนี้ก็เป็นที่กั้นสัมภาระนะครับ การปิดก็นี่ครับจิ้มครับอ่า แน่นะครับ สุดยอดจริงๆครับ ใน Everest Sport ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท บวกอีก สองหมื่น นี่คือได้ชุดแบบนี้ไปเลยนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจทักหาผมนะครับ เก๋ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม ใน อี พี นี้ครับ มาเจอกับ Everest ใน อี พี หน้าเดี๋ยวผมพาไปเจอกระบะ Wildtrak แต่งแบบสวยๆ หล่อๆ เท่ๆ พร้อมส่งลูกค้าอีก ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ กดถูกใจช่องผมด้วย ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เก๋ขายฟอร์ดครับ อี พี หน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ